การแข่งขันกีฬาสัมพันธ์ครู และบุคลากรทางการศึกษา สพป.ชัยนาทเกม ครั้งที่ หนึ่ง วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ หน้าศาลากลางจังหวัดชัยนาท อำเภอเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาท นายนิรุตเข็มเงิน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาสัมพันธ์ครู และบุคลากรทางการศึกษา สพป.ชัยนาทเกม ครั้งที่ หนึ่ง โดยมีนายสมรศักดิ์วันโนนาม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน การแข่งขันกีฬาสัมพันธ์ครู และบุคลากรทางการศึกษา สพป.ชัยนาทเกม ครั้งที่หนึ่งในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ครู ผู้อำนวยการกลุ่ม หน่วย และบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อสร้างความสามัคคี และสานสัมพันธ์อันดีของบุคลากรในสังกัด โดยมีการแข่งขันกีฬาจำนวน สิบเอ็ด ประเภท ได้แก่ ฟุตบอล วอลเลย์บอลชาย วอลเลย์บอลหญิง เซปักตะกร้อชาย แชร์บอลหญิง เปตองผู้บริหารชาย เปตองผู้บริหารหญิง เปตองครูชาย เปตองครูหญิง ชักเกยอร์ชาย และชักเกยอร์หญิง และมีกิจกรรมประกวดขบวนพาเหรด การประกวดซุ้มกองเชียร์ การประกวดเชียร์ลีดเดอร์ และการประกวดร้องเพลง ซึ่งแบ่งนักกีฬาออกเป็น แปด อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองชัยนาท อำเภอมโนรม อำเภอวัดสิงห์ อำเภอสรรคบุรี อำเภอสัพยา อำเภอหันคา อำเภอเนินขาม และอำเภอหนองมะโมง การแข่งขันกีฬาสัมพันธ์ครู และบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ครั้งที่หนึ่งครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ครู ผู้อำนวยการกลุ่ม หน่วย และบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท เข้าร่วมแข่งขันครั้งนี้อย่างดียิ่ง นายนิรุตเข็มเงิน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ได้กล่าวขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้ ทั้งผู้บริหารการศึกษา ประธานหัวหน้าศูนย์ประสานงานทางการศึกษา หัวหน้าศูนย์ประสานงานทางการศึกษา ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้บริหารสถานศึกษา ครู บุคลากรทางการศึกษา ที่ได้ช่วยกันดูแล อำนวยการจัดการแข่งขัน เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเป็นอย่างดี และกราบขอบพระคุณ พระครูสุวรรณปุญญารักษ์ เจ้าอาวาสวัดเดิมบาง คงคาราม เจ้าคณะตำบลเดิมบาง ขอบคุณสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชัยนาทจำกัด และผู้ให้การสนับสนุนงบประมาณ อุปกรณ์ และน้ำดื่มในการจัดงานครั้งนี้ทุกท่าน การแข่งขันกีฬาในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย